หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
น้องบิงมีเพื่อนเป็นตุ๊กตาแคร์แบร์ ส่วนพี่ไบร์ทมีเพื่อนเป็นมนุษย์ต่างดาว หัวสีเหลือง ตัวสีเทาๆ และที่นี่คือ MEGA HarborLand FuturePark Rangsit มาในธีม ALIEN Universe จักรวาลอัศจรรย์กับเพื่อนต่างดาว ทุกคนครับ มีอะไรอยู่ข้างหลังประตู เอเลี่ยนจะออกมาแล้วครับทุกคน เตรียมตัวนะครับ มาแล้วครับทุกคน และวันนี้ภารกิจของเราคือต้องชนะให้ได้ 3 เกม เพื่อช่วยเอเลี่ยนตัวที่เหลือครับ เกมที่ 1 กระโดดหลบสิ่งกีดขวาง โอ้น้องบิงหมอบอย่างเดียวเลยเหรอ อ้าวบายบาย บาย บายหัวทีม เอาแล้วน้องบิงน้องบิงลองแบบกระโดดสิเอาน้องบิงจะกระโดดดูนะ อ้าวบิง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  เก่งมากเก่งมาก เอา ใบกระโดด เอาบิงบิงบิงหมอบอย่างเดียวบิงเท่บิงเท่โอ้ไบเราเดินถอยหลังมาก็หลบพ้นเหรอเฮ้ยดูไบสิไบแบบว่าเดินหลบได้อ่ะ โหตอนนี้หมุนมาเจอน้องไบน้องไบเร็วโอ้โหโอ้โหน้องบิงโอ้ยโอ้ยน้องบิงบิงเอเลี่ยนเต็มไปหมดเลย บิงเร็วบิงบิงออกเร็วบิง เอาละครับเราต้องพาเอเลี่ยนออกมาจากในที่นี้ให้ได้ มันหมุนใหญ่เลยอะตัวสีชมพูออกได้ไหม ไปเร็วไปหมอบก่อนไปหมอบก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอเลี่ยนโดนไปไปอีกตัวหนึ่งตัวเหลืองเย้ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราช่วยเอเลี่ยนออกมาจากในเกมนี้ได้แล้วโหเกมนี้มันเหนื่อยมากๆเพราะแบงค์หายใจไม่ทันเลยอะมันสนุกแล้วมันก็เหนื่อยมากๆน้องไบร์ทสนุกไหมครับ โอเคโอเคเดี๋ยวเราจะไปช่วยเอเลี่ยนกันเกมต่อไปเลยครับ โอเคไหมกิฟเดี๋ยวเราต้องเข้าไปช่วยเอเลี่ยนอีกนะครับนุ่นมันอยู่ข้างในอ่ะ ดูสิทุกคน3ตัวแต่ว่าเราต้องยืนให้ถูกนะข้างในเนี้ยพื้นมันจะทะลุถ้าเรายืนผิดที่อ่ะเราจะตกลงไปในบ่อลาวาหูเข้าไปเลยครับเข้าไปเลย ระวังนะเห็นไหมครับเราต้องเลือกเกมให้ถูกนะมันมีทั้งหมด3เกมนี่ครับทุกคนตอนนี้เราเลือกเกมบ่อลาวาแล้วตอนนี้นะครับอุ้ยไม่กิฟเลือกให้ถูกอู้เราต้องเลือกฝั่งให้ถูกนะ โอ้โหเกมเริ่มแล้วอุ้ยอ๋อเราต้องมายืนสีเขียวครับ มาโอเคโอเคถ้าเรายืนตรงนี้เราจะไม่ตกลาวา แต่ว่าเราอย่าลืมนะเราต้องข้ามไปช่วยเอเลี่ยนให้ได้นะมันอยู่ไกลเอาอีกรอบหนึ่งครับมาตอนนี้จะช่วยได้ไหมปาไบลงมาสีเขียวโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังเหลืออีกหลายเกมเฮ้ยทุกคนมันน่าสนุกมากครับเกมนี้บายบายตรงนั้นโอเคไม่กิฟเกือบไม่กิฟเซ โอเคโอเค ตาต่อไปครับได้คนละ3คะแนนแล้วไปวิ่งขึ้นไปโอเค <laughs> โอ้มันเหลืออันเล็กนิดเดียวอ่ะ <laughs> เอาครับมาตาต่อไปมาตรงนี้เลยครับมาตรงนี้ถอยหลังใบข้างซ้ายใบถอยมาอีกนิดนึงโอเคนั่นแหละตรงนี้นะครับ ตานี้เราต้องไป ไปจับเอเลี่ยนเร็ว เร็วได้ไหมข้างนู้นน่ะโอ้โหไม่มีใครไปข้างนู้นเลยอยู่ข้างนี้กันหมด เอาใหม่ครับเอาใหม่6คะแนนแล้วมา เร็วถึงแล้วอุ้มมาแล้วอุ้มเอเลี่ยนได้นะครับอุ้ยทุกคนตอนนี้เราช่วยเอเลี่ยนได้แล้ว2ตัวไปเร็วไปโอเคโอ้ยใบตกอุ้ยทุกคนใบตก ไม่กิฟยังรอดอยู่ โอ้แต่น้องไบร์ทยังมีอีกชีวิตหนึ่งครับไม่เป็นไรตอนนี้เราเหลือเอเลี่ยนอีก1ตัวครับตัวสีชมพู โหทุกคนเอายังไงดีมาถอยมาอีกนิดนึงถอยมาอีกนิดนึงโอเค ใกล้แล้วใกล้แล้วตอนนี้9คะแนนแล้วไปเร็วไม่กิฟจับเอเลี่ยนมาสิ ไม่กิฟจับถึงไหมโอเคไม่ถึงอีกรอบนึง เอาไงโอเค ยืนตรงกลางรอดไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ยถอยถอยโอเคยังรอดยังรอดครับทุกคนไม่กิฟ12ไบร์ท11โอเคอุ้ยน้องไบร์ทแพ้ ไม่กิฟชนะได้มงกุฎ ไม่กิฟเดินไปเอาเอเลี่ยนได้ไหมเนี่ยไปค่อยๆเดินไปนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ครับทุกคนเอาเร็วได้แล้วครับทุกคนเราช่วยเหลือเอเลี่ยนออกมาได้ โอ้เกมนี้สนุกไหมสนุกเราได้3ตัวครบเลยนี่แล้วน้องบิงก็มี Care Bear มาด้วยโอเคครับตอนนี้เรามีเกมวัวกระทิงด้วยเด็กๆเคยขี่วัวกระทิงกันไหม
เคย
เราจะพาเอเลี่ยนไปขี่วัวกระทิงกันดีไหม
เคยขี่วัวกระทิงที่ไหนอะ
น้องบิงเคยไหม
ที่หลังพ่อ
ที่หลังพ่อ
เด็กๆเคยขี่วัวกระทิงบนหลังพ่อแต่วันนี้มีวัวกระทิงของจริงนะแม่
โอ
สนุกมากๆอยู่ที่โซนบ้านลมอ่ะ
้ อ๋อปะ
ไปงั้นเราไปกันเลยครับไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้วครับ Harbor Inflatable เครื่องเล่นเป่าลมขนาดใหญ่และที่นี่มีวัวกระทิงด้วยอยู่ข้างหลังเราว่ะนั่นไงนั่นไงเราจะไปช่วยเอเลี่ยนตัวนี้ครับทุกคนเด็กๆการที่เราจะช่วยเอเลี่ยนตัวนี้เราต้องขี่วัวกระทิงด้วยนะ หุยโอ้โหทุกคนวัวกระทิงตัวนี้ตาสีแดงด้วยอ่ะ โหไว้เกาะเชือกไว้นั่นแหละเอาเบอร์อะไรลูกเอาเบอร์อะไร
เบอร์หนึ่ง
เอาเบอร์1โอเคอุ้ยอุ้ยมันเริ่มทำงานแล้วโอ้ยหมุนแล้วครับเจ้าวัวกระทิงน้อยหมุนแล้ว โอ้ย หัวไบร์ทเกาะแน่นๆนะ ตอนนี้นะครับน้องไบร์ทต้องช่วยเหลือเอเลี่ยนของพวกเราด้วยการขี่วัวกระทิงไปแล้วไปแล้ววัวกระทิงตาเป็นสีแดงอุ้ยมันเริ่มแรงแล้วไบร์ทมันเริ่มแรงแล้ว อู้ไบร์ทยังเกาะแน่นอยู่นะเอาเบอร์อะไรเอาเบอร์3เลยนะ เบอร์3เปล่าหรือว่าเอาเบอร์10
แค่นี้ก็เสียวแล้ว
เบอ ร์10แรงสุดแค่นี้เสียวไหม
ไม่ เสียวแล้ว
เสียวเหรอเอาอีกเอาอีกเอาให้ร่วงเลยดีไหม <laughs> อุ้ยตอนนี้มันเริ่มแรงขึ้นแล้วครับทุกคน ตอนนี้พี่เขากดเบอร์3แล้ว โอ้ยไฟเริ่มเอียงโอ้ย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 ไป ไป ไปเริ่มเอียงแล้วครับทุกคน MEGA HarborLand สาขา FuturePark รังสิตมีขี่วัวกระทิงนะครับแต่เด็กๆไม่ต้องกลัวนะเพราะถ้าตกลงมามันจะมีพื้นนุ่มๆเพราะมันเป็นเครื่องเล่นเป่าลมโอ้ ไบร์ทถ้าอย่างนี้ไบร์ทปล่อยมือได้ไหมไบร์ทตีมือพ่อได้ไหม โอเคได้ เฮ้ยเก่งมากเก่งมากโอ้โหขอแรงอีกเบอร์หนึ่งครับขอแรงอีกเบอร์หนึ่งมาโอ้มาอันนี้เบอร์สุดท้ายถ้าหนูเกาะได้อ่ะก็หนูก็ชนะ อันนี้เบอร์สุดท้ายครับอุ้ยเบอร์สุดท้ายแล้วเบอร์สุดท้ายแล้วอุ้ยใบเกาะได้อุ้ยเบอร์สุดท้ายใบยังเกาะอยู่โอ้โหยังเก่งอยู่เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ้าวัวกระทิงมันเริ่มโกรธแล้วนะใบอุ้ยมันเริ่มโกรธแล้ว โอ้ใบเก่งใบเก่งพอยัง
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วโอเคน้องไบร์ทผ่านได้น้องไบร์ทอุ้มเอเลี่ยนออกไปเลยครับ ไป น้องไบร์ทเราได้แล้วเอาพาเอเลี่ยนออกไปและที่โซนนี้นะครับเป็นโซนเครื่องเล่นเป่าลมเราจะมีเอเลี่ยนสีชมพูอยู่ตัวหนึ่งน้องไบร์ทเอาขึ้นไปวางไว้ข้างบนเลย
เดี๋ยวเราก็กระโดดเหรอ
เดี๋ยวเรา ใช่เดี๋ยวเราจะกระโดดลงมาทับเอเลี่ยนกัน
โอเค
ไปขึ้นทางไหนขึ้นทางไหนไปครับขึ้นไปเลยโอ้เราจะขึ้นไปตรงนี้นะขึ้นไปให้สูงเลยแล้วตรงนี้นะครับจะมีทางกระโดดลงมา jumping เลยนะครับตอนนี้น้องบีน้องไบร์ทขึ้นไปแล้วครับไบร์ทหนึ่งสองสาม โอเค ไบร์ทเจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเอาไบร์ทลงไบร์ทลง
พ่อเล่นเอง
เฮ้ยบิงบิงจะเล่นอีกครั้งหนึ่งครับบิงโยน Care Bear ลงไปตรงกลาง โอเคโอเคหนึ่งสองสาม โอ้ บิงต่อไปเราจะวิ่งกระโดดเลยหนึ่งสองสามไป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 ตูมหนู โอ้ตูมโอ้ น้องบิงสนุกเลยครับอันนี้คือ red bump นะครับกระโดด jumping ลงมาดูน้องไบร์ทนะน้องไบร์ทจะกระโดดแล้วนะ หนึ่งสองสาม โอ้โห กระโดดมาอีกชั้นหนึ่งอีกชั้นหนึ่ง หนึ่งสองสาม
กระโดดไม่ได้
ตูมโอ้โหสนุกไหมครับข้างบน
กระโดด
และเอเลี่ยนของเราล่ะเราจะพาเอเลี่ยนของเราขึ้นไปเล่นชั้นสองนะครับเพราะที่นี่บ้านลมมีสองชั้นเลยนะนี่แม่เราขึ้นข้างบนได้ด้วย เราไปดูกันว่าข้างบนมีอะไรให้เราเล่นบ้างไปครับ มาแล้วครับทุกคนเอเลี่ยนสีชมพูของเราขึ้นมาแล้วบิงเก่งมากลูกบิง ตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับที่นี่ MEGA HarborLand สาขา FuturePark รังสิตนะครับมีบ้านลมสองชั้นเลยนะครับขึ้นมาข้างบนนะครับก็จะเจอกับนี่เห็นไหมเป็นด่าน parkour เป็นด่านที่เราต้องผ่านด่านแต่ละด่านนะครับเพื่อเข้าไปที่จุดเส้นชัยนะครับ ไปไปไปผ่านด่านไปให้ได้ดูลูกศรนะครับลูกศรไปทางไหนซิกแซกตรงนู้นด้วยครับซิกแซก ไปมุดเข้าไปในวงนั้นนะครับ โหตามลูกศรไปครับไปแล้วไปแล้ว โหลูกศรมาทางนี้ครับเดี๋ยวก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนตรงนี้เจอปุ่มครับปุ่มเราต้องขึ้นบนปุ่มนะครับห้ามลงมาข้างล่างนะครับ โอเคโอเคไปได้ไปได้นี่ลูกศรไปทางนี้ครับ ไปเราต้องผ่านด่านตรงนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเริ่มยากครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยล้มไปแล้วครับหนึ่งคนล้มไปแล้วครับ โอ้โหโอ้ยตรงนี้อะไรเนี่ย โอ้ตรงนี้เราต้องเด้งไปเด้ง เออไปถูกต้อง โอ้โหถึงหุยถึงห่วงรูแล้วตรงนี้นะครับเราจะต้องผ่านด่านหุยมันเหมือนมีเขี้ยวเลยอะเหมือนเป็นเข้าไปในปาก หุยเหมือนเข้าไปในปากเลยอะเราต้องคานเข้าไปแล้วเนี่ย เอาแล้วทุกคนเราคานเข้าไปแล้ว หุยทุกคนเราออกไปดูข้างนั้นกัน เด็กๆคานเข้าไปแล้วอะ อุ้ยออกได้เปล่าอุ้ยเหมือนทะลุปากปลาฉลามเลยอะ โอ้น้องไบร์ทออกมาจากรูได้ โอ้แล้วนี่ครับด่านสุดท้ายด่านสุดท้ายนี่ยากนิดนึงนะเราต้องขึ้นไปข้างบนแล้วก็สไลเดอร์ลงมาถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ ไปน้องบิงขึ้นแล้วครับ น้องไบร์ทขึ้นแล้วครับ โอ้ โห สนุกมากๆเลยเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห น้องไบร์ทกลิ้งเลยโอ้เด็กๆชอบเด็กๆวิ่งไปกันใหญ่เลยสงสัยจะเล่นอีกรอบนึง
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip.
พ่อแบงค์เจอบ้านของเอเลี่ยนดูสิทุกคนเป็นเอเลี่ยนสีชมพูบ้านก็เลยกลายเป็นสีชมพูข้างในอ่ะมันจะเหมือนมีฟันแหลมๆด้วยนะทุกคนถ้าเข้าไปแล้วว่าพาเอเลี่ยนออกมาด้วยนะระวังฟันแหลมๆนะ มันเหมือนเข้าไปในปากของยานอวกาศเหมือนเข้าไปใน UFO เลยอ่ะเด็กๆออกมาได้เปล่าอุ้ยบิง บิงเอา Care Bear ออกมาแล้วเอเลี่ยนน่ะ เอเลี่ยนอยู่ไหนอุ้ยเอเลี่ยนมันติด อุ้ยทุกคนพ่อแบงค์เจอแล้วเหมือนมีเอเลี่ยนอยู่ตัวหนึ่ง น้องไบร์ทเอาออกได้ไหมครับน้องบิงไปช่วยหน่อยพี่ไบร์ทเอาไม่ออก หุยได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วครับมาแล้วครับ หุยทุกคนมันจะออกมาจากปากเลยอะ หุยน้องบิงดึงออกมาบิงบิงดึงออกมา หุยใช่ไหมครับโอ้ยได้อีกแล้วเราได้อีกหนึ่งตัวแล้วครับทุกคน ที่นี่ MEGA HarborLand FuturePark Rangsit โซน Inflatable เครื่องเล่นเป่าลม มีเพื่อนๆมาเล่นกันเยอะเลยครับ สนุกมากๆ ไปดูกันครับ 1 2 3มาแล้วมาแล้วครับโอ้โหมากันเยอะเลยโอ้โห โอ้โหโอ้ไปขึ้นสไลเดอร์ต่อเลยครับขึ้นสไลเดอร์ต่อโอ้ขึ้นกันเยอะเลยไปแล้วครับไปแล้วครับไปข้างหนึ่งไปข้างหนึ่ง โอ้มาแล้วไปคนที่หนึ่งโอ้น้องไปคนที่สองโอ้คนที่สามคนที่สี่ โอ้คนที่ห้าโอ้น้องบิงน้องบิงคนที่หกโอ้คนที่เจ็ดไปครับมาครับมาแล้วมาแล้วเข้ารูเข้ารูไปเข้ารูเร็วโอ้ตรงนั้นมาไม่ได้อะติดติดไปเข้ารูเข้ารูโอ้เข้ารูเลยเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเอเลี่ยนเข้าไปเลยครับโอ้โหเข้ากันเยอะเลยโอ้โหแน่นแน่นโอ้รถติดเลยครับตอนนี้เข้ากันไม่หมดแล้วโอ้ออกยังออกมายังโอ้มีคนออกมาแล้วโอ้โห โอ้ออกมาได้ออกมาได้โอ้โหเยอะเลยโอ้โห โอ้ เข้าบ้านกันเต็มไปหมดเลยโอเคน้องๆขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณนะครับ ที่ MEGA HarborLand FuturePark Rangsit มีโซนเด็กเล็กด้วยครับชื่อว่าโซน Little Ville มีจำลองอาชีพต่างๆมีคุณหมอเลี้ยงเด็กมีคุณหมอตุ๊กตาและก็มีคุณหมอฟัน มีบ้านของมนุษย์ต่างดาว ตัวสีเขียว แล้วก็มีดาวเสาร์มีวงแหวน แล้วก็มีเอเลี่ยนหัวสีเหลืองกำลังยืนกินข้าวอุ้ยกินเส้นมาม่าหรือว่าเส้นสปาเกตตี้ครับเนี่ยมีตู้ซักผ้ามีเครื่องซักผ้า มีที่ทำความสะอาดแล้วก็มีห้องครัวทำอาหารแล้ววันนี้นะครับน้องไบร์ทขายอาหารอยู่น้องไบร์ทขายของเราจะไปซื้อของมาให้เอเลี่ยนกินกันครับ
ขายจ้าขายทุกอย่างเลยจ้า
ใส่ตะกร้าอันนี้เลยนะคะ
มันเลื่อนเองได้ใช่ โอ้ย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 มันเลื่อนไปเลื่อนมา โอเคกี่บาทคะเนี่ย โอเคจ่ายตังค์เลยค่ะ โหเอาตังค์ใส่สายพานด้วยเหรอ
จำเลือดได้เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเราจะเอาของใส่รถเข็นไปที่บ้านของเรานะ
ถ้าเลี้ยงตัวน้ำมันเป็นแบบนี้อยู่ใช่ไหม
โห นี่แม่ค้าเอาโอ้โหเอาพระจันทร์มาด้วย อันนี้มันเอาไว้สำหรับเล่นกิ้งเหรอคะ โอ้โห กิ้งได้กิ้งได้ทุกคนตอนนี้เพื่อนรักของเราเริ่มหิวแล้วเราเข้าไปในนั้นกันค่ะ โอเคน้องบิงดูซิว่าวันนี้มีอาหารอะไรมั่งเรามีเพื่อนตัวน้อยนี่ไงเพื่อนตัวน้อยเป็นเอเลี่ยนสวัสดีค่ะเอเลี่ยนหิวข้าวไหมคะ อ๋ออุ้ยอุ้ยของร่วงแล้ว เฮ้ยขอบคุณค่ะ
บูม
อุ้ยมัมมัมเลยค่ะ ลองดูซิว่ากินข้าวโพดไหม หรือว่าจะกินเส้นบะหมี่ โอ้โห และอันนี้ทำอะไรคะ
ทาเล็บค่ะ
อ๋อทำเล็บเหรอ โอเคค่ะ ช่างทาเล็บทาเลยค่ะ โอ้โห
ทาเล็บเสร็จแล้ว
ทากันสองคนเลยค่ะเปลี่ยนลาย
ทาเล็บเสร็จแล้ว
อ๋อ ทาเล็บเสร็จแล้วเราต้องอบเล็บ โอเค เก่งมากเลยค่ะ โอ้มีหนีบผมต่อด้วยเหรอคะเนี่ย โห ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วเรามาถ่ายรูปกันดีกว่า ถ่ายรูปให้สวยๆเลยนะคะ
พ่อตอนนี้มันกดได้ด้วย
ใช่ ลอนเลอร์แลนด์สนามโรลเลอร์สเก็ตในร่ม น้องไบร์ทชอบมากๆ น้องไบร์ทเล่นครั้งแรกในชีวิตเลยนะ เล่นแล้วต้องมาเล่นอีกครั้งแน่นอน MEGA HarborLand FuturePark Rangsit ความสุขของทุกคนในครอบครัวสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบร์ทด้วยนะ บ๊ายบาย